มาที่นี่ I have I have ชุดนงชุดน้ำชุดคอมประกอบ I have I have I have อยากเร็วอยากลื่นอยากไหลอยากโหลดก่อนใคร I have I have I have C P U I have ออกแบบตามใจปรับสเปคได้หมดอยู่มา
ไปเลยนะ สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ให้ iHAVECPU ด้วยแล้ววันนี้วัน พุธ วันนี้วันพุธนะครับ ส่งเรียบร้อยตรงนี้ หกสิบ เครื่องทั้งหมด เครื่องพร้อมจออย่างที่อธิบายไปฮะ ผมพูดทุกครั้งเลยว่า iHAVECPU มีแต่มือหนึ่งทั้งหมดประกัน สาม ปีเต็ม มีปัญหาอะไร บอก iHAVECPU On-Site Service Team View Remote ได้หมด โอนเต็ม ลด สามเปอร์เซ็นต์ผ่อนชำระได้ เก็บเงินปลายทางได้ ผ่อนชำระผ่านบัตรเครดิต ศูนย์เปอร์เซ็นต์ Lazada Shopee Mercular และเร็วๆนี้อาจจะมี Zoom Camera สี่ที่นี้รอคุณอยู่ ไม่มีบัตรเครดิต อยากผ่อนได้ผ่าน Dish Shop นะครับ iHAVECPU มีใน Dish Shop เรียบร้อยแล้ว สามารถที่จะสั่งซื้อผ่านแฟนเพจ หรือว่าสั่งซื้อผ่าน Dish Shop ได้แชท Dish Shop ก็ได้แชทแฟนเพจก็ได้ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี at iHAVECPU อยากดูเครื่องสวยๆอยากดูความรู้ อยากดูคอนเทนต์อะไรต่างๆนานา ดูได้ใน Youtube จะมีบทความรวมถึงจะมีวิดีโอของผมอยู่ที่พูดแบบเรื่องความรู้หรือเรื่องอะไรต่างๆนานาก็จะมีอยู่นั่นเองนะครับ เครื่องพร้อมจออยู่ตรงนี้ทั้งหมดกล่องอย่างนี้ ดังนั้นนะครับ iHAVECPU Pack ดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าผมรู้อยู่แล้วข้างในเป็นคอมพิวเตอร์นะครับ ดังนั้นเนี่ยผมเองต้องดูแลให้ดีที่สุดอยู่แล้วนะครับ ตรงนี้ปุ๊บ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  รู้สึกปลั๊กจะขายดีนะครับ ปลั๊กประมาณ ยี่สิบ อันส่งเรียบร้อยนะครับ ปลั๊ก สามร้อยแปดสิบเก้า บาทรวมส่ง มีคนบอกว่าอยากดูข้างใน เดี๋ยวแกะให้นะครับ เดี๋ยวแกะให้ดูว่าข้างในปลั๊กนั้นจะเป็นยังไง แต่เบื้องต้นก็สั่งได้เลย เพราะว่ามันก็เป็นเกรดเดียวกับที่ผมทำ แต่ว่ามันมีสิ่งที่เพิ่มเติมก็คือสวงสวิตช์อะไรต่างๆนานานั่นเองนะครับ คราวนี้เดี๋ยวมาดูสี่เครื่องนี้กันฮะ สี่เครื่องนี้มันค่อนข้างที่จะ อยู่ในงบประมาณแสนหนึ่งทุกเครื่องนะครับ ดังนั้นอย่างที่บอกฮะ เมื่อคืนเมื่อวานผมไลฟ์สดเครื่อง สามหมื่นเจ็ดพัน ไป ดังนั้นเครื่องละแสน ทำได้ เครื่องละแสนทำได้ เครื่องละสามหมื่นก็ต้องทำได้อยู่แล้ว เรื่องปกติอยู่แล้วนะครับ ดังนั้นเครื่องละหมื่นหก สองหมื่น สองหมื่นห้า สามหมื่นห้า ทำได้ทุกเครื่องทุกราคาทุกระดับนั่นเองนะครับ อืม เครื่องแรกไม่ถึงแสนครับ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาทนะครับ เป็นเคสที่เป็นขาวตัดดำเป็นหลักนะครับ ซึ่งเป็นตัว เอ็น แซด เอ็กซ์ ที รุ่นที่ใหญ่ที่สุดคือ เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ สีขาวนะครับ สีขาวตัดด้วยข้างในสีดำที่ค้ำสีขาวตรงนี้นะครับ ซี พี ยู Intel Core ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค เอฟ ครับ แปด Core สิบหก Thread Turbo ห้า กิก และอย่างที่บอกฮะ เป็นขาวตัดดำ ดังนั้นเมนบอร์ด แซด ห้าเก้าศูนย์ Prime นะครับ ASUS Prime แซด ห้าเก้าศูนย์ ขีด P เนี่ย ต้องเป็นสีเงินนะครับ เพื่อ ให้มัน matching กับโทนนี้ แรมเป็นสีขาวอยู่แล้วจาก Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล สิบหก กิก บัส สามพันสองร้อย เมกะเฮิรตซ์ ครับ ลูกค้าเอาแรมแค่นี้นะครับ Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล ใส่ สิบหก กิก ใส่แปดกิกคูณสองเป็นสิบหกกิก Dual Channel การ์ดจอ Galax GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ ไม่ใช่ One Click โอ ซี ไม่ใช่ One Click Booster แต่เป็นตัวที่โหดที่สุดของ Galax คือตัว Hall of Fame นั่นเอง นี่คือ Hall of Fame มีมงกุฎนะครับ กล่องใหญ่เบลอเบล่านะครับ สามพัดลมระบายความร้อน รองรับการระบายความร้อนแบบ Liquid Nitrogen หรือว่า แอล เอ็น ทู นะ ตรงนี้จะมีโลโก้ Hall of Fame อยู่ ตรงนี้สกรีน GeForce rtx ต่อไฟเลี้ยง แปด พิน สาม ช่อง สายถัก อันนี้มาจากการ์ดจอให้มาแบบนี้เลยนะครับ backplate ตรงนี้สวยนะครับ ตรงนี้มีโลโก้มังกุฎปรับไฟ อาร์ จี บี sync ไฟได้หมด พัดลมไฟ อาร์ จี บี มีตรงกลางตรงนี้แถมที่ค้ำการ์ดจอของ Galax อย่างนี้เพราะว่าการ์ดค่อนข้างหนา และยาวนะครับดังนั้นผมบอกเลยว่าในบรรดายี่ห้อ Galax หรือว่าในบรรดาการ์ดในทุกยี่ห้อก็ตามนะครับ Hall of Fame ยังเป็นซีรีส์ที่อยู่ในดวงใจของคนที่ชอบความแรง ชอบความแปลก ชอบสะสม ชอบความอลังการงานสร้าง และที่สำคัญคือราคามันไม่ค่อยตก เพราะว่ามันเป็นตัวค่อนข้างที่จะ limited คือมาน้อยนะครับ มาน้อยมากสำหรับ Hall of Fame ตรงนี้ One Click Booster คุณอาจจะหาได้ครับ แต่ Hall of Fame คุณหาไม่ได้ง่ายๆ อันนี้คือ Hall of Fame จาก Galax GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ นั่นเองนะครับ Power Supply แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ขนาด ห้าร้อย กิก สามพันสี่ร้อยสามสิบ เก้าเก้าแปดร้อย ครับ ตีสักแสนหนึ่งเนาะ ชุดน้ำระบบปิดจาก Corsair ไอ คิว เอช หนึ่งร้อย ไอ Elite Capillary ไฟเทคโนโลยีใหม่จาก Corsair นะครับ Corsair Capillary Corsair แอล อี ดี เทคโนโลยีตรงนี้นะครับ ก็คือจะเป็น อาร์ จี บี ตรงนี้จะสวยนะครับ นี่ไฟจากบล็อกตรงนี้ฮะ หม้อน้ำสองตอน สองร้อยสี่สิบ มม วางบนพัดลมสีขาวระบายความร้อนแล้วช้อนดูฮะ เราจะเห็นไฟจาก Corsair ซึ่งตรงนี้นะครับ หม้อน้ำ Corsair แรม Corsair การ์ดจอ H O F บอร์ด ASUS คือของที่มันใส่ไปนั้นค่อนข้างที่จะโอเคในระดับหนึ่งเลย ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ขนาด ห้าร้อย กิกครับ นี่ประมาณ เก้าหมื่นเก้าพันแปดร้อย ครับ ได้ H O F สามศูนย์แปดศูนย์ ใครอยากสั่งสั่งได้นะครับ มีน่าจะมีมาไม่เยอะนะครับสำหรับตัว เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวนี้ คราวนี้ขาวตัดดำปุ๊บ แล้วถ้าดำล้วนนะครับ ดำล้วนแบบไม่มีไฟ อาร์ จี บี บ้างล่ะนะครับ อันเนี้ย จะใกล้เคียงกันประมาณแสนหนึ่งเหมือนกัน แต่ว่ามันจะมีอะไรข้างในเปลี่ยนไปค่อนข้างเยอะ เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ ลูกค้าคนละท่านนะครับ ลูกค้าคนละท่านไม่นัดกันมาด้วย เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ จะเป็นสีดำล้วน เครื่องนี้จะดำล้วนและไม่มีไฟ อาร์ จี บี มีไฟ อาร์ จี บี จุดเดียวคือ ตรงการ์ดจอ ปิดได้นะครับ ปิดได้ การ์ดจอจากตัวไหนคือ เอ็ม เอส ไอ GeForce rtx สามศูนย์แปดศูนย์ ตัว Gaming Z Trio สาม พัดลมระบายความร้อนตัวเคสเป็นสีดำ เอช เจ็ดหนึ่งศูนย์ สีดำทั้งหมด และที่เหลือไม่มีไฟ อาร์ จี บี ซี พี ยู นะครับ ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เจ็ด ซี พี ยู เป็น Intel Core ไอ เจ็ด สิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค แปด Core สิบหก Thread Turbo ห้า กิก มันร้อน มันแรงนะครับ ระบายความร้อนด้วย Arctic Liquid Freezer ทู ปกติจะอาจจะเป็น สองสี่ศูนย์ สองแปดศูนย์ แต่ตัวนี้คือ สาม ตอน สามร้อยหกสิบมิลลิเมตรนะครับ สามร้อยหกสิบมิลลิเมตร หม้อน้ำหนา สามจุดแปด เซนติเมตร สาม ตอนยาวปืดตรงนี้นะครับ หม้อน้ำค่อนข้างหนาเลย พัดลม สาม ตัว ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ระบายความร้อน สายถักตรงนี้สวย แล้วก็มีระบบ Cable Management คือการรวบพัดลมสายไฟจากพัดลม สาม ตัว ปึ๊บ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  มันอยู่ตรงนี้ ทั้งหมดอยู่ตรงบล็อก บล็อกจะเป็นแบบอย่างนี้ ไม่มีไฟ อาร์ จี บี มีพัดลมตัวเล็กคอยเป่าแล้วก็ระบายความร้อนให้กับภาคจ่ายไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟของตัวเมนบอร์ดนั่นเอง แล้วก็เสียบสายสายเดียว ทุกอย่างทำงานหมดครับ พัดลมหม้อน้ำสามตัว ปั๊มน้ำแล้วก็พัดลมตัวเล็กทำงานหมดนะครับ แรม แรมจะเป็นตัวคุณนี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ผมไลฟ์สดเลยฮะ แรมตัวนี้ฮะ เป็น Thermaltake Tough RAM ครับ Thermaltake Tough RAM อะไรที่หายไปคือคำว่า อาร์ จี บี มันหายไป ดังนั้นตัวนี้จะไม่มีไฟ อาร์ จี บี เป็น Thermaltake Tough RAM ความจุรวมกันกล่องละ สิบหก สอง กล่อง สามสิบสอง กิก ที่บัสสูง สี่พัน เมกะเฮิรตซ์นะครับ นี่บัส สี่พัน เมกะเฮิรตซ์ไม่จำเป็นต้อง โอ ซี คุณเปิด เอ็กซ์ เอ็ม พี แล้วปึ๊บติดเลยบัส สี่พัน นะครับ Thermaltake Tough RAM ตัวนี้ ดังนั้นพอใส่ สี่ แถวปุ๊บ ด้วยความที่มันไม่มันมันไม่มีเป็น อาร์ จี บี นะครับ มันจะดูที่มันค่อนข้างดูสวย ดูดุ แล้วก็ดูดิบพอสมควร นี่คือ RAM ที ที ตรงนี้นะครับ สวยงามเนาะ ชุดน้ำก็ไม่มีไฟ คือเน้น performance อย่างเดียว คือจริงๆแล้วตัว Arctic เนี่ย ถ้าใครไม่รู้จักก็คือซิลิโคน เอ็ม เอ็กซ์ ไฟว์ เอ็กซ์ สี่ เนี่ย เอ็ม เอ็กซ์ โฟร์ เนี่ย ก็คือ Arctic ผลิตนั่นเองนะครับ นี่ฮะ สวย ไม่มีไฟ อาร์ จี บี มีการ์ดจอแค่นิดเดียว ปุ๊บเดียวเท่านั้น Storage นะครับ ตัว power supply เหมือนเดิมฮะ จะเป็นตัว Antec ตัว Neo Eco แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ตัวนี้นะครับ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold ถอดสายได้หมดทุกเส้นประกัน เจ็ด ปี Samsung เก้าแปดศูนย์ Pro นี่คือ Storage ครับ Read Speed เจ็ดพัน เมก ห้าร้อย กิกใส่เข้าไปเนาะ ประมาณนี้นี่คือคร่าวๆ เครื่องนี้แสนหนึ่งครับ จะต่างจากตัวนู้น ตัวนู้นจะเป็น H O F ชุดน้ำ Corsair แรม สิบหก ตัวนี้แรม สามสิบสอง ชุดน้ำ สาม ตอน แต่การ์ดจอจะ drop การ์ดจอถึงแม้จะเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ เหมือนกัน เหมือนกัน แต่ว่าตัวนี้คือ Gaming Z Trio ถ้าจะให้เทียบ ระหว่าง คอฟ ตัวนี้ต้องขยับไปเป็น Suprim X นะครับต้องเป็น Suprim X เท่านั้นนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นเคสตัว Thermaltake Divider ตัว ห้าร้อย นะครับ ตัว ห้าร้อย จะเป็น ที ที อย่างนี้ มันจะมี Airflow ที่เป็นแบบสกรีนเป็นแบบ ที ที คือลาย Thermaltake ตรงนี้เป็น Thermaltake แบบนี้ แล้วส่วนใหญ่จะใช้ของจาก Thermaltake ทั้งหมด ทั้งเคส Divider ตัว ห้าร้อย ชุดน้ำ Thermaltake ที เอส สองสี่ศูนย์ เอ อาร์ จี บี Sync Snow Edition ชุดน้ำสีขาวแบบนี้ สอง ตอน สองร้อยสี่สิบ มม มี Thermaltake มีไฟตรงนี้ฮะ อย่างนี้เป็น Snow Edition ครับ สีขาวเพื่อคุมโทน เมนบอร์ดจะเป็น แซด ห้าเก้าศูนย์ Prime เหมือนเดิม ซี พี ยู เป็น ไอ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค ครับ สเปคจะเหมือนกันหมด คล้ายๆกันหมด คือเป็นทั้งคู่เป็น ไอ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดร้อย เค เอฟ บ้าง เมนบอร์ดบ้าง แต่ว่าตัวนี้การ์ดจอจะถูก drop ลงเป็นตัว Galax GeForce rtx สามศูนย์หกศูนย์ RAM สิบสอง Samsung เออไม่ใช่ครับ ดับเบิลยู ดี Black เอส เอ็น เจ็ดห้าศูนย์ ขนาด ห้าร้อย กิก สามพันสี่ร้อยสามสิบ Power Supply เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์ จาก Thermaltake ที อาร์ ทู เอส Series ตรงนี้นะครับจะอยู่ประมาณ หกหมื่นเจ็ดพัน นะครับ สีขาว ยกเว้นการ์ดจอ ดังนั้นเนี่ยหลักๆแล้ว ซี พี ยู ทั้งหมดเนี่ยราคาแสนหนึ่งแสนหนึ่งมาต่างกันที่การ์ดจอ การ์ดจอ สามศูนย์แปดศูนย์ บ้าง สามศูนย์แปดศูนย์ Ti บ้าง ตัวนี้เป็น สามศูนย์หกศูนย์ ราคาก็จะ drop ลงมานะครับ ปิดท้ายกันด้วย Ryzen ครับ ตัวนี้ก็แสนเก้าพันเหมือนกันฮะ Ryzen Case จะเป็นตัว Cooler Master เอ็ม บี ห้าสี่ศูนย์ ตัวนี้เป็นเคสรุ่นใหม่จากตัว Cooler Master นะครับ ข้างหน้าตรงนี้จะเป็นพลาสติก แต่ว่ามันจะมีไฟ อาร์ จี บี อยู่ตรงนี้ฮะ ซึ่งมันเรียบๆแล้วเคสเป็นขนาด Mid Tower นะครับ ไม่ใช่ Mid ดิ เกือบ mid เออเกือบ full ฮะ ใหญ่กว่าเคสห้าหนึ่งศูนย์ เคสค่อนข้างใหญ่นะพื้นที่ค่อนข้างเยอะเพราะว่าการ์ดจอเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ Ti เนี่ยมันค่อนข้างยาว แต่มันยังมีพื้นที่เหลืออยู่พอสมควรนะครับ ซี พี ยู เอ เอ็ม ดี Ryzen เก้า ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ สิบสอง Core ยี่สิบสี่ Thread สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์ Max Boost ลูกค้าไม่เอาชุดน้ำระบายความร้อน ไม่เอา sink ลมด้วยดังนั้นเนี่ยผมต้องแถมตัว Red Cooler ไป test แล้วอุณหภูมิปกติอยู่ในระดับที่ประมาณสัก เจ็ดสิบแปดสิบ ในการที่ full load อาจจะไม่ได้เย็นเจี๊ยบ แต่ก็ไม่ได้ร้อนอะไรขนาดนั้นนะครับ ดังนั้นเนี่ยก็แถมให้ลูกค้าไป ถ้าลูกค้าไม่เอาชุดน้ำระบายความร้อนเพราะว่าตัว ห้าพันเก้าร้อย เอ็กซ์ เนี่ยเขาไม่ได้แถม cooler มานะครับ มันมาแบบ without cooler ครับ เมนบอร์ด Gigabyte X ห้าเจ็ดศูนย์ ตัว Gaming X นะครับ เมนบอร์ด Gigabyte X ห้าเจ็ดศูนย์ ตัว Gaming X RAM Corsair Vengeance อาร์ จี บี Pro เอส แอล สามสิบสอง กิก bus สามพันหกร้อย เมกะเฮิรตซ์จาก Corsair การ์ดจอจะเป็น สามศูนย์แปดศูนย์ Ti จาก เอ็กซ์ แอล อาร์ แปด RAM สิบสอง กิกนะครับ Ampere Ray Tracing ดี แอล เอส เอส พร้อมนะครับ อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ Power Supply Corsair อาร์ เอ็ม แปดห้าศูนย์ เอ็กซ์ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ แปดสิบ plus Gold แบบสีขาวนะครับ หลักๆแล้วประมาณนี้ อันนี้จะเป็น sink ลมแบบธรรมดา เป็นแบบ Stock Cooler แล้วกันนะครับ ฝากทั้ง สี่ เครื่องนี้ไว้ด้วยนะครับ จาก iHAVECPU ฮะ แล้วเราจะไปดูกันว่าเราไลฟ์สดกันเราอยากให้ไลฟ์สดสเปคไหนอะไรยังไงบอกผมแล้วกันผมพยายามที่จะไลฟ์สดให้ทุกสเปคนะครับบางทีถ้าเครื่องเป็นแสนอะไรเงี้ยผมคงไม่ไลฟ์เพราะคงรู้ว่ามันเล่นได้อยู่แล้วแต่บางทีงบ สอง สามหมื่น ห้าหมื่น สี่หมื่น ห้าหมื่นอะไรเงี้ยเดี๋ยวผมจะพยายามไลฟ์แล้วกันนะครับฝาก iHAVECPU ทุกช่องทางด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีครับขอบคุณครับ